สาว
เจ้าติ
ป้าจะมาฝาก
เอามาฝากเฮ็ดหยังล่ะ
เห็นว่าเพิ่นสิสร้างไฟอ้อสองบัดนี้
โอ้ เดี๋ยว เฮ็ดอิหยังได้กันจังสิเอา
โอ้ย มันเก่งคือหยังเนี่ย
ชื่อว่าจั่งใดลูกเจ้า
อ๋อ เขาเอิ้นน้องปี
โอ้ เนี่ย
เออ
ปีใหม่
อ่ะ ปี ชื่อหนึ่งอีกก็มีเด้
มีชื่อหนึ่งอีก ชื่อหยังล่ะครับ
น้องนุช
นุชจรี
พ่อเอ๋ยมนุษย์ แต่ว่าอยู่บ้านหมู่นักเรียนมันเอิ้นบักยาว
เอิ้นยาว
ยาว
โอ้ ยาวหยังคือสั้นนะครับ
สั้นบิดแม่นบ่
เศร้าเนี่ย เศร้า โยนลงอยู่ได้เนี่ย
โอ้ย คือให้แต่ลูกเจ้า
ไปเว้าหยังให้มันตัวทิพย์ทั่วแดนนะ
เป็นหยัง
โอ้ มันเอาก็ออกจากคุกมาบาง 2-3 อาทิตย์หั่น
ป๊าด คดีใหญ่เลยติครับ
เว้ย บ่ว่าเดี๋ยว
คดีหยังล่ะครับ
ลักต้นกฐิน
พี่น้องทางวาปีหัวแซวแซวยกกะลาตั้งลงกฐิน โอ้ย น้องคือมันเป็นคดีน้อยๆ ครับ มันสิเป็นหลักหยังๆ อึดจากนี่ครับ อยู่หลังที่ว่าการกะหลายครับ
มันบ่แม่นต้นกฐินคือเจ้าคืนได้เดี๋ยวเนี่ย
กฐินหยัง
ต้นกฐินผ้าป่าสามัคคี 400,000
400,000
เออ
เงินกฐินเงินผ้าป่านี่นะ
นั่นแหละ ก็สั่งให้
เฮ็ดหยังแน่ๆ ล่ะบัดนี้
โอ้ย หลากหลายคือสิตายนี่ ไปละ
ไปใส่
โซ่ความสามารถให้เพิ่นเบิ่ง คำคม คารม โอ้ย ธรรมดาสิ บทบาทการแสดงมันเฮ็ดได้คือ
เดี๋ยว เดี๋ยว หยุดก่อน หยุดก่อน
เนี่ย
หันหน้าไปทางนั้นดูล่ะ ว้า มันคือตัวนั้นงูหันแท้
ตาย
ทางเข้ามาว่าปีแหม
แม่นบ่
มึงยังยางลงทงนะ
ก็ยัง
ติดแงบเขาเจ้าได้ยากไงเด้อ
ค่อยไป อย่าไปไกลหลาย โอ้ หมอนี่แม่
นั่งอยู่ก่อนทางเขามาอยู่ในมันยางนำมาพี่ได้สิ
มันคือกันซื่อๆ มึงเหลียวหาหยังเลยนี่
เอว ไม่หยัง
สาวสาว
มึงอย่าบอกกูอยากอายคนเลยต่อไปนี่ มึงก็คิดว่าเขาสิเบิ่งนะมึงอยู่ติ โอ้ย
โอ้
บักลาจีบสาว บักลาจีบสาว
เอ๊ะ
โอ้ย
เบิ่งบาดยกมือแม่ ได้พักใส่ยากำมึงได้เนาะ
ให้หยังบาดเดียว คือหยังมือมันเดี๋ยวนี้
สิออมใส่แล้ว
ผู้หญิงไม่ต้องกรีดตาให้คม เพราะผู้ชายชอบมองลงไม่ใช่มองตา
เออ แม่นของมันเด้หั่นน่ะ
ย่างไป
อันละละ คำคมประจำตัวแม่ลูก
อนิจจาเกิดมาขาไม่ยาว อยากจะก้าวอยากจะเดินเกินใฝ่ฝัน ถ้าขาฉันยาวฉันจะไปไล่ล่าเสือ ไล่ล่าฟัน ถึงขาสั้นแต่หำยาว น้าสาวเอ้ย
คุณโอ้ยสาธุเด้อซุ่มเอาเงินให้มันเถอะนะ
เป็นหยัง
ให้ได้ผัวผู้คือมันเนี่ยเด้อ
โอ้ยลูกคักลูกแน่
ลูกค่อยนี่แม่นธรรมดาอุ้ยหลงภาษา
เอาเดี๋ยวภาษาหยัง
ค่อยหลงภาษา
เจ้าว่าหยังว่าหนึ่งอะน่ะ
ว่าผู้ไทย
เอาเจ้าคือเสียเว้าได้
โอ้ยกับบ้านค่อยกับว่าผู้ไทยเบิดบ้าน
เอาว่ามันเจ้ามีลูกมีเมียเท่านั้นติ
อุ้ยกับมี เมกับมี
ฮะมีหอยมีเมีย
เมกับมี
แม่ก็มี
เม
แม่หยังเม
ภาษาผู้ไทยเมียเนี่ยเม
โอ้มีอุ้ยเขาอยากหูจัก
รู้จักนั่นเลย
ขันห้าเอิ้นบักเขียบสิเด้
มาเคบ
บักเขือ
มะเขือ
บักเขือเขือ
มะเขือคือ
กล้วย
โกย
ห้วยขันห้าจังสี่เด้
ได้เลย
ตัดต้นกล้วย เอาใบกล้วย มาท่าหัวเข่า ยางกล้วยย่อยโยดโยด
ตัดต้นโกย เอาอย่างโกย มาทาหัวโคย ไปเลย
เจ้าว่าอย่าง
หัวโคย
นี่แหม
นี่เลยนะหัวโคย
โอ้
โห บ้านค่อยผู้ไทยนะเขาเอิ้นหัวโคย
เจ้าย่ายางแห้งเด้อ
เป็นหยัง
มันสิขัดหัวค่อยแล้ว
มียางมียาง สร้างเลย ถ้าจะเอามาฝาก
อันนี้ลูกเจ้า
ลูก
หมอนี่เสน่ห์หลายเห็นว่าเงินค้ำกำแก้วเต็มไม่เต็มมือคนมีเสน่ห์ตัวนี้แสดงว่าหมอนี่คนเกิดวันจันทร์เนี่ยครับนี่
จังไหนจะ เบิ่งจังไหนจะพูดว่ามันเกิดวันจันทร์
เอายิ้มมึงดูหลายยิ้มมึง นี่เห็นไหมนี่
มองไหนเด้อเนี่ย
แขวมันเหลือง
นาย
แหลมเอ้ยแหลม มึงหูเจ้าของแล้วไป ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ หากินย้อนเล่นตลก จากเสียงอีสานหนีจากบ้านละแม่นก มาอยู่นี่น้ำตาที่ตกบ่เคยมีแม่ยกจักเทียเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ถามหาหยังก่อน
เมาเพื่อนบ่มีแม่ยกน้ำเพิ่น
รุ่นเจ้าเลยถามหาแม่ยก
เออ
จะขึ้นห้านกันได้สักไม่เท่าหรอแม่ยกจะไปนอนโรงพยาบาลนะเบิ่ง
ไปอ่านเอาอยู่ในธาตุพุ่นแล้ว โอ้ยนอเท่าโอโปจีมา
แม่ ก็มีคำคมขึ้นมันบ่
ปาดมวนก็ของเอียนก้อมๆนะ
ว่า
นี่แหละเนาะ
ว่าเบิ่งว่าเบิ่ง
อานิจจาเกิดมาเป็นช่างซ่อม
โอ้ยเพ่งตัวหันน่ะ
เพลงจังนั้นน่ะ
เนาะ อานิจจาเกิดมานะรอ สุดจะท้อหัวใจ ใครก็หยาม ในของเขตประเทศไทยไหนก็ตาม ชอบประนามด่าว่า
ว่า
หน้าเหมือนลิง
อุ้ย
โอ้ยคืออีหลีตลอด
เอา
อุ้ยคือสิหน้าตาคิกขุคักเนาะ ไม่หยังมาดิ
ปาดบ่น้ำกูได้น้ำมูอยู่บ่
เอามาคือจังเอาตัวคือเจ้าของ
เอาตุ๊กตามาแจกกันปันเด็กน้อยได้แล้วนี่
มัน ก็คือเจ้าเด้อ
เอา มาหอดพวกนี้บ่ล่ะ
เอาเจ้าคือเห็ดคือแท้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือหยัง
เจ้าคือเห็ดคือแท้
เดี๋ยว
คือหยังล่ะเอา
นั่นแม่ขาเป็นเบาหวานคือเห็ดคือ
บ่แม่นเบาหวาน
ไม่หยัง
พยายามพี่น้องกันทะลัก
เอาพยายามยังกันทะลัก
เอา ปาดว่ามันเจ้าถึงระเบิดที่ยาย
ไม่ว่า
ว่ามันถึงระเบิด
ถือหยัง
เป็นหยังสั่น
ไปเหยียบลูกสิ่ง โอ้นี่แหละแนวมากแนวหาเยอะ
ไปเตะไม่ลูกสิ้น โอ้จับมือก่อน
โอปาดอีแหลมตัวเนี่ย
โอ้
ฮะ
แหลม โอ้ย อีห่ากูบ่เห็นหลายปี
โอ้ยไอ้ก๋วยเตี๋ยวสลาก
อีหากินสิ้น
ว่า
มึงก็เจอกูได้
โอ้ยไปจื้อได้เนาะพี่หมูเดี๋ยวตัวแหลมแหลมหนาคือลิงนั่นนะ
อย่าเด้ออุ้ยอีหามึง มึงก็เซ็งขึ้น
ไอ้กูบอกว่าคนบ่มีลูกมีผัวเนาะ
มึงบ่อายผัวอายหยังมึงที่จะได้ลูกอายเต้าสิ
ไอ้ ผัวกูตายแล้ว
ฮะ
เอาผัวกูตายแล้ว
มึงก็อยู่กาฬสินธุ์ผัวตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นหยังตายล่ะ
ใจมันขาด
เออแม่นอยู่หรอก
ผัวกูก็ตายก็ยังว่า
ผัวมึงตายแล้วตี
ตายคือกัน
มึงบริตุนผัวมึงตี
แล้วตัวนี้จะไรแล้ว
กูมึงก็ตายก่อนมันมันใส่เงินตัวเนาะ
อีปอบฟ้าพาแม่มึงลูกมึงตีนั่น
เออ
อันคันแม่สิเท่าก็นี่แน่เนาะ โอ้ย
และอันนั้นลูกมึงตี
อันนี้ลูกกันละ
ลูกคือบอกคือแม่
ลูกมัน
แต่เขาก็ย่างเบิดนั่นละ
ผิด
เอาเพราะหยังสั่น
อำเภอเชียงคาน
มามามา
อ่ะมันเก่งแค่ไหนนี่เก่งท่านไหนเนี่ยอำเภออะไรอยู่บนร่างกายมนุษย์
มันไม่มีหรอกบนประเทศนี่
นี่ไงหัวหิน
ผู้มีเสย
ใต้หัวหินอำเภออะไร
บ่มี
นี่ไงสีคิ้ว ใต้สีคิ้วอำเภออะไร
บ่มีหรอก
นี่ไงตาคี
เอ้ยเอาอีกแล้ว
ใต้ตาคีอำเภออะไร
บ่มี
นี่ไง สูงเนิน
ไปหามาได้ไหนวะ
ใต้สูงเนินอำเภออะไร
เบิดแล้ว
นี่ไงปากช่อง ใต้ปากช่อง
เบิดแล้ว
ไม่หมดนี่ไงคอราช
มาเบิดมา เขามีแต่โคราชมึงโคราชมาได้ไหนเดี๋ยวนี้ ได้โคราช
ใต้โคราชไม่มี
นี่ไงนครพนม
เจ๋วเจ๋วลูกเจ๋ว
ใต้นครพนม
ไม่มี
นี่ไงวังสะพุง
ตอนซ้อมคือว่าตีแห้งมานี่
เอามันซ้อมเนาะ
ใต้วังสะพุงอำเภออะไร
เบิดแล้วเบิดประเทศนี่บ่มีหรอก
<laughs> นี่ไงชุมพวง
ไอ้หามาเสย
ใต้ชุมพวง
เบิดแล้วค่ะมึงไปหามาโลด
นี่ไงไม่มีไม่หมดนี่ไงหนองยาไซ ข้างๆหนองยาไซ
เบิดแล้วนี่ถามพี่น้องมาปีมั้ง
สากเหล็ก
เนี่ย ไปหา
ใต้สากเหล็ก
บ่มี
นี่ไง ห้วยขาแข้ง
ตาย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 
ใต้ห้วยขาแข้ง
เบิดแล้วถามเขาบ้างนี่
นี่ไงชัยบาดาล
ลูกมึงฉลาดแล้วนี่
เก่งเก่งก็แม่มันอีก